เนินวัดเขาตะแบกครับ ถนนเส้นมาบมาบเอียงแหลมฉบังครับ ด้านขวาก็จะเป็นนิคมปิ่นทองสาม ช่วงนี้ขึ้นเนินวัดเขาตะแบก ด้านซ้ายก็จะเป็นวัดวัดเขาตะแบกนะครับ ช่วงขึ้นเนิน รถใหญ่อาจจะช้าหน่อย ชะลอตัว ช่วงนี้ขึ้นเนินวัดเขาตะแบก ทางเข้าวัดเขาตะแบกอยู่ซ้ายมือครับ อันนี้ก็ขึ้นเนินเขามาแล้วทีนี้พี่ใหญ่ก็จะเหยียบอย่างเดียวทีนี้ลงลงเนินไปแล้วทีนี้ สู้ไม่ไหวสู้เครื่องยนต์ไม่ไหวต้องผ่าน ต้องให้พี่ใหญ่ผ่าน เพราะว่าช่วงลงเนินนี่สู้เครื่องใหญ่เขาไม่ไหว ก็ให้เครื่องใหญ่เขาไปก่อน วันนี้อากาศครึ้มฟ้าฝนครับเจอฝนมาแล้ว รอบหนึ่งอยู่แถวหนองค้อมาหลงวงเวียนมาหลงเจอฝนมาแล้ว ช่วงลงเนินวัดเขาตะแบกมาแล้วครับมุ่งหน้าจะไป นิคม ดับเบิลยู เอช เอ ไปเส้นสามสามหนึ่ง สามแยกปั๊มน้ำมัน โอ้พี่ใหญ่เดินทางเข้านิคมไอเข้า ออกจากนิคมเยอะแล้วช่วงนี้จะห้าโมงละ ขาเข้า ท่าเรือแหลมฉบังนี่เริ่มเยอะแล้วออกจากนิคมมา ช่วงเย็นๆเลิกงาน บรรยากาศเดินทาง รอบเย็นครับรอบสี่โมงกว่ารอบจะห้าโมงแล้ว บรรยากาศเย็นสบายมีฝนตกกลางทาง